สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะสี่ประตูหล่อๆให้ท่านรับชมกันนะคะ isuzu d-max ปี ศูนย์ห้า ค่ะ เครื่อง สามจุดศูนย์ คอมมอนเรลดีเซลนะคะ รถสวยพร้อมขับพร้อมลุยค่ะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นๆ ภาษีเต็มค่ะ เล่มชุดโอนก็มีครบเช่นกันนะคะ รถสวยเลยค่ะทุกท่าน ราคาเงินสดค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สภาพได้แบบตามรูปเลยนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตร เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าภายในเบาะไม่มีรอยขาดค่ะ ยังดูดีอยู่นะคะ แผงประตูยังเดิมๆค่ะ หน้าห้องเครื่องก็ยังสวยงามค่ะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ โทรคุยกันก่อนสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถด้วยตนเองนะคะ ที่สำคัญก็อยากแนะนำให้ไปดูด้วยตนเองค่ะ ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน จะได้ตรวจสอบทั้งสภาพรถทั้งเอกสารให้ชัดเจนนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ